สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเด็กชายสโนว์ครับ RKK 07 ครับ
ครับ
วันนี้เรามาถ่ายทำรายการ Kaensa Tour นะครับ Kaensa Tour วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณนัท
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่บึงพลาญชัยนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นวันอะไรด้วย
บึงขนาดใหญ่ วันอะไรนะวันนี้
วันสงกรานต์มหาสงกรานต์วันสุดท้ายแล้ว
สงกรานต์ ใช่ครับ สงกรานต์ Festival เฮ้ย อะไรหล่นปากกูน่ะ ผมเห็นนะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
ฟันปลอมด้วยนะ
แล้ว
ใช่ครับ สงกรานต์ Festival เฮ้ย อะไรหล่นปากกูน่ะ ผมเห็นนะ
อ๋อ ไม่มีอะไร
ฟันปลอมด้วยนะ
สังเกตดีๆ หันกล้องไปก่อน หันกล้องไปก่อน จะเห็นรถติดเป็นแพเลย
เมื่อกี้ได้มีในสคริปต์หรือเปล่า
ไม่มี ไม่มี ช่วงนี้เป็นคนกำลังหลั่งไหลมา
ใช่ครับ ตอนนี้ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้ามาเพื่อที่จะมาเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ในจุดศูนย์รวมก็คือถนนข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิ
เป็นไงครับ จังหวัดร้อยเอ็ดเรามีถนนข้าวหอมมะลิ
กล้องเนี่ยยังมาก
ที่กรุงเทพนะมีถนนข้าวสารนะฮะ แต่ที่ร้อยเอ็ดเรามีข้าวหอมมะลิ
ผมว่าน่าจะเป็นถนนข้าวก่ำ เอาช่างเถอะ วันนี้เรามี เดี๋ยวผมมีแขกรับเชิญมาด้วย เราไม่ได้มาแค่สองคน
ครับผม
ครับ แต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเป็นใคร
เราตามหาตัวเขาอยู่
ใช่ครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว
ไหนครับ ไหนครับ
นี่ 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 นี่
อ๋อ
เดี๋ยว
เจอแล้ว เจอแล้ว
เข้าไปหา
เรียกเข้ามา เรียกเข้ามาครับ
มาพี่
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
มาพี่แล้วก่อน
มาก่อน มาดิ เร็ว เร็ว
ครับ เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คนพื้นที่กันหน่อย
โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันครับ
ครับ ตอนนี้ต้องรีบไปนะครับ ทำเวลา
เจอเราใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้มาแล้ว อ่ะ เจอแล้ว
เราไปดูกันครับ
ไปครับ เต็มสูบเลย เกียร์ 5
มากับครอบครัวครับ นี่ก็
คุณครับ คุณครับ เดี๋ยวครับ จอดก่อนครับ จอดก่อน
เป็นเด็กแถวนี้ อันสารคามไปทางใดครับ
ตรงไปเลยครับ
ตรงเลยบ่
อ๋อ ขอบคุณหลายๆ ครับ
มีเธอในหัวใจ อยู่เหมือน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้
อยู่กลางบึงพลาญชัยครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ผมเป็นวันสงกรานต์ด้วยคนเยอะมาก
ครับ จังหวัดที่เป็นศูนย์กลางของภาคอีสานในประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับผม
เราอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าดูตามแผนที่ประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับมองจากแผนที่นี่เห็นเลยนะครับ
เห็นอะไรครับ
เห็น <laughs> ประเทศไทยไงแล้วก็ซูมลงไปก็เห็นจังหวัดร้อยเอ็ด
มันต้องเห็นประเทศไทยแน่นอน เรามองประเทศไทย
เออนี่
ใคร
เรือเฟอร์รารี่
ฮะเฟอร์รารี่
ที่เขา
ไม่ใช่เรือลัมโบกินี่เหรอ
เขาห่างหายจากวงการเพลงมานานครับ
โอ้ยนี่เป็นพี่แมวนี่
พี่แมวจิรศักดิ์
ฮะใช่เหรอครับ
ใช่
ฉันรักเธอ ฉันรักเธอ
เข้าไปดูใกล้ๆครับ
เราจะปั่นหนีกันทำไม
คุณรอผมก่อน
หยุดคุยกันไม่ได้เหรอ
ฮะมากับนิโกร
เด็กกับโปโล ที่ไม่โตสักที
ทำอะไรครับ หรือว่าโคลง
อันนี้เรามาพบกันโดยบังเอิญนะไม่ได้นัดหมาย
ใช่เลยครับ เรามาเจอกับดาราขวัญใจตอนสมัยวัยรุ่นวัยเด็กนะครับ
สัมภาษณ์กัน
เคยไปเที่ยวเมืองกาญไหมครับ
ไม่เคยครับ
เทียบท่าอย่างนี้
ได้ยังไงครับ
แล้วเรามาขายเหล้า
ไปดูเลยเนี่ย
ไปบ่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้อยเอ็ดเราก็ต้องพูดภาษาพื้นบ้านนะฮะ
ใช่ครับพูดภาษาอีสานได้ไหมครับเนี่ย
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
<laughs>
จะเรียกแต่มาตำเกียร์ตับร้อย
ไอ้มันเขมรแล้วครับ
ไม่ใช่อีสานอีสาน
อะไรครับ
พูดสิครับ
ถามสิครับ
เอาผมบอกมาที่เล่าสีสามยัง เอา
บอกเลยไง
สารคามมาทางไหนครับไอ้
สะกดใจฉันให้ละลายแค่เธอสบตาก็เกือบจะลืมภาษาไทย คือเป็นตาสั่งจังซี่ละเนาะอีนางเอ๋ยอ้ายยังบ่เคยจะเจอผู้ใด งามเป็นตาสั่ง หน้าตาผิวอ่อนคิ้วงอนแก้มใสแม่นถืกใจจัง มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่ มีแฟนหรือยังฮักอ้ายได้บ่ ได้แต่กลัวว่ารักจะทำให้ใจต้องเจ็บ เลยเก็บตัว